ทีมงานมาครบบัดนี้กินข้าว
ไปหากระตั้งบ่
บ่เป็นกระตั้งบ่ได้มันแค้น ข้ามข้ามแล้ว
ซ้ำเนาะ
เจอ เฮ็ดไหมเคยเฮ็ดอ่ะ
เฮ้ยหัวหน้าท่ามาไหมท่า
เอาไหมกระตั้งโมยนะ ของแท้เนาะกระตั้งเนาะ
มาไหม
กระตั้งยาว
ตั้งบ้านนอกเด้
ๆฮะ
เบ้ง
เขามาที่วงบัดนี้
เรียบร้อยแล้วกินข้าว
เอา มาพี่น้องมา
ลุย
กินข้าวง่ายข้าวแรงข้าวแรงแม่นข้าวง่ายข้าวแรง ข้าวแรงเก่งฮ้อนลาบนกคอ
นับ1 2 3ลุย
ฮะ
มันไผ่ลายเลยแม่งไหม้ก็ลาย
ผักก็มีแต่ผักธรรมชาติโอ้ยบักกอ ผักเต่า
เมื่อของมาโกก
ก็อื่นเต่าคือกันมาเนี่ย
จ้อง
เออไอ้นั่นเนาะไปกันจ้องไอ้นี่มันเป็นเต่า
จ้อง
กันจ้องนั่นแหละ ลืม
เนาะเฮ้ยไปเวทกับเราโดด
บ้าไปปรุงกันไฟ หมาดเบิด
ไฟมันแห้งเนาะ
คือเขาบอกว่ากัน
ได้ยินเสียงปืนเลยที่ว่าชื่อยิงบาง อยู่นี่เดี๋ยวบ่ได้ยินเสียงเลย
นี่มา ไปยิง
นี่
หรือ
ตั้งเว็บดูตาอันกะ ทุกแล้วเรา มาไปไปกูได้อยู่ป่าไม้มันอยู่ โย่
เราเป็นล้นมาที่โลกน้ำเนาะ เราว่าน้ำเค็มเพียงให้
เขาก็บกพี่ เฮ้ย ทางไป บกเลย
ว่าเขานี่ไปมันต้องทางแล้วคือใจหกมันละ มันคนมักทางใช่
ทางเลาะแคมนะ
อืม
ต้มมันตัด
ไปไม่ได้ทางเลิกเลยเลิกเลิก น่าเลย
ดีเราทางมันไปดูใช่เนาะ มันดูทางนั่นได้บ่ได้เป็นทางประการ เอาไปมันลุยไปแต่เก่า
แล้วลึกเลยเฮิงมือลึก
โอ้เพิ่งมันจะเพียงเอิกเพิ่นบ่เพียงเอิกรุดพุ่นเลย เอาว่าหน้าพักที่ เอ้ยบ่ใช่บื้อกายแล้ว นั่น
ตายแล้ว
ได้ดูพี่กา ทางลึกก็เลย
ตายเห็นนี่บ่
ตัวไม่ห้อง เข้าหนอง
ฝนตกบนมือเนาะ มันแดดแล้วฝนตกคือขึ้นว่านั่นเยอะบางที
ห้องแดงๆนี่รอบๆอยู่ ยานบ่ได้นำลุย เห็นเบิ่งเขา
นี่เสียงกูลงควายตัวกูลงควายมาพูดดังเลยน้อย
โอ้ บนก็ลงใช่ไหมผู้เลย ไปหาเฮ็ดเห็นโคโล
เดี๋ยวคุยอย่างนะ
เขตห้องตุงตุง ตุงมึงมึงเลยก็ยังก็ลงควาย
เออเดี๋ยวเสียงกูลงควาย
ดังพักนะ
เขาใต้เขาหู
คือบ่ลงควายกันนี่
ไม่มันลุกลุกอยู่หู
เขตก็ลงควายเขา เมื่อนั้นมา
ชอบพักนี่เนาะ
เขตละห้อง บ่เอิญ บ่วันนั้นไปยิง ไปแม่ว่านกคองูได้ว่ะ ไปแล้วมันก็ มาในเริ่มไม่เห็น ไปมาหมัวว่าดออยู่ทางเมนไป ไปเนี่ยมอดไผ่คัก ถึงนี้แล้วเนาะยังไผ่มีเห็นเบิ่งก็เขตนี่แหละมันเนาะ มาพัด
นั่นแหละมันนั่น ห้อง เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์มัน แม่งงูลาวเขาเหลืองเขาระวังเรื่องห้องแบบนี้นะคนมักไปตรงไปป่าเขา จะมาพังมันปะ งูลาวเขาเหลืองหรอห้อง หกอะไร เดี๋ยวทุกคนนะคอยข้าเข้าไป แล้วมึงหาอยู่ห้างเพื่อมาไปกับบ่ไหม คือเขาไปเบิ่งหมดเลย เห็นโทรศัพท์มันห้องทุ่งลาวเขาเหลือง เรื่องไพ่เขาไปใกล้ห้องอยู่ แม่นรถของเราเขาเหลืองฮะ แม่เขาบอกคักงดไพ่แต่แน่บอกช่องนี่เลย มันหกเนาะไปพัน ปัดไล่ไล่เห็นไล่ไล่เบิ้งคัก เอาไปปืนนั่นเด้ก็ไปเฮ็ด แน่มันกองมันบางบัดเห็นตีนมันแดงๆ เนาะแต่ว่ามันบ่แม่นแล้วนก เชิง
ใหญ่บ่ล่ะ
นี้แหละเนาะ ไงจักหน่อยเชิงนี้เนาะ <laughs> เห็นโดนทางนั้น ลูกวานเนี่ยมันต้องถือปักเข้าไป เพราะว่าเขาซื้อมาโอ้ย มันนกนะนกไก่น้อยนะ นกไล่ๆนะ มันก็แบบงูยาวเขาเหลืองเหรอ ห้องดังแท้ห้องไม่ชมประตูสิ
ลงควายยังของโน่อยู่หั่นน่ะ เงินหนึ่งหมอยเอาวะ
เปลี่ยนไปยัง
คืออื่นอย่างเป็นอย่าง
เออเจ็ดยางนั่น อ้าวโอ้ยจับก็เต็มเบิดมือ มันเป็นจริง
มันก็อยู่เลย
จับมาทางยางมันทำเป็นมือทิ่มไหมเห็นนะ ลองมั้ง เอาไปกลางคืนมีไว้ได้
กินข้าวอิ่ม
เดี๋ยวคนไม่อยากถือไปยันพ่ออื่น
กี่บ้าง กี่บ้างกี่บ้างต่อ ได้ไปการบ่วันนี้บน
ไปแล้ว
ไปทางไหน
มันทีนะ
พอโมยหรือ
พี่นะ
ตรงเตอร์
นำทางตัวพ่อใกล้มานั่นนะ
พอโตโน่ไปการบ่
แม่น ไปนะเพิ่นละ
เอาหน่อยไปนะ
เออ
ติดตาม ติดตาม